ไปดูเรื่องของเสื้อผ้ากันบ้างเพราะปกติเนี่ยรายอทีนึงหรือว่าช่วงเดือนรอมฎอนทีนึงเนี่ยพี่น้องมุสลิมก็จะซื้อเสื้อผ้าใหม่
อืม ใช่ผ้าใหม่เอาไว้ใส่ในวันสำคัญ
ใช่ ใช่แล้วนะครับตอนนี้เองพี่น้องชาวไทยมุสลิมก็คึกคักนะครับออกหาซื้อเสื้อผ้าใหม่เตรียมเฉลิมฉลองเทศกาลฮารีรายออีดิลฟิตรีครับ ใกล้ถึงเทศกาลฮารีรายออีดิลฟิตรีหรือว่ารายอปอซอซึ่งเป็นวันสิ้นสุดของเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมนะครับทำให้บรรยากาศที่ร้านขายเสื้อผ้าชุดมุสลิมในย่านการค้าตลาดเก่ายะลาก็คึกคักเป็นอย่างมากพี่น้องมุสลิมทั้งในพื้นที่จังหวัดยะลาและใกล้เคียงพาครอบครัวมาเลือกซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่หรือว่าชุดรายอนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อโต๊บผ้าสรงชายหญิงผ้าคลุมสตรีแต่ละร้านก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายราคาบางครอบครัวก็เลือกสีผ้าที่แบบ
โทนเดียวกัน
โทน โทนเดียวกันแบบคลุมโทนนะครับทั้งชุดชายหญิงเด็กส่วนราคาก็ไม่ได้ต่างจากปีที่แล้วมากนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อย่างที่ร้านของแวยีเราะค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนสิโรรสสองตลาดเก่าอำเภอเมืองยะลาค่ะ ก็บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าเริ่มทยอยออกมาเลือกซื้อเสื้อผ้ากันแล้ว แต่ว่าก็ไม่มากเหมือนปีก่อน
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ด้วย
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเลือกซื้อเสื้อมาลายู เสื้อโต๊บ เสื้อที่ใส่ไปละหมาดวันฮารีรายอ ผ้าสโรง หมวกกะปิเยาะ ปีนี้ก็นิยมซื้อชุดที่เป็นกางเกงมากขึ้นนะคะ ทางร้านก็มีให้เลือกหลายแบบ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ ราคาตั้งแต่ร้อยกว่าบาทไปจนถึงหลักพันค่ะ แล้วแต่แบบแล้วแต่เนื้อผ้า ส่วนเสื้อโต๊บนะคะ ก็เริ่มที่ห้าร้อยบาทค่ะอืม
นี่เป็นบรรยากาศในพื้นที่จังหวัดยะลาใครหลายคนถ้าเกิดไม่ได้ลงพื้นที่ไปดูนะเดี๋ยวนี้ก็มีดูออนไลน์
ค่ะ ออนไลน์บางร้าน
นางเอฟเสื้อผ้านะ
ใช่ บางร้านก็มีขายทั้งหน้าร้าน แล้วก็ไลฟ์สดขายผ่านทางออนไลน์ด้วยเพราะว่าต้องยอมรับว่าทางออนไลน์เนี่ย
อืม ครับ
คนเลือกซื้อเยอะ อย่างเราเนี่ยไม่ได้เดินทางไป
ใช่ บางคนไม่ได้ออกไปไหนก็อยู่บ้านกดมือถือนะครับก็กดซื้อจากทางมือถือเลยผู้ประกอบการเองก็มีการปรับตัวขายทั้งหน้าร้านแล้วก็ทางในออนไลน์นะครับ
อืม ค่ะ อืม